ถึงเวลา ที่จะต้องแลกของขวัญ ว่ามันคือ
เอายัง
กูรู้แล้วมันคืออะไร
หนึ่งสองสาม เฮ้ยอะไรอ่ะ
Oh my god
อะไรอ่ะ อ่ะต้องทำได้ไงวะ
ตัวเดียวบนโลกค่ะทุกคน
The lights on the strings go blink, blink, blink. The bell at the church goes ring, ring, ring. Mariah Carey's hopping on repeats, and the clouds got me popping no kid. Cause I'm your Christmas present, baby. But don't put me by the tree instead. Put me round your arms, feel warm.
ก็ไม่มีอะไรจะพูดเนื่องจากไม่รู้ว่าจะพูดว่าอะไร ก็อีกไม่กี่วันก็จะเป็นวันคริสต์มาสแล้วก็นัดกับเพื่อนว่าจะแลกของขวัญกัน ว่า อะไรที่มันชอบ ก็รู้ว่าอะไรที่มันชอบ ก็ไม่รู้ แต่ก็ เคยบ่นอยู่ว่าอยากได้ อันนี้ เอาไงต่อ เดี๋ยวลองแกะดูก่อน ไปที่ซื้อกระเป๋าของแบรนด์นี้ให้ เพราะว่า เมื่อไม่นานมานี้เราชอบ เอ่อเป็นเมนคนเดียวกันก็คือพี่เจปฏิภาณ พี่เจเจนะคะ แล้วเราก็ เห็นว่าพี่เจเจใส่แบบนี้ แล้วเราก็ไปส่องมา เราก็บอกว่า เอ้ย ชอบชอบเหมือนกัน อยากได้อยากได้คู่กัน แต่ก็แค่พูดว่าอยากได้ เอาจริงอ่ะ ก็คือ ซื้อมาสองใบ ทำไม ก็เพราะว่า อยากได้เองด้วย มันจึ้งอ่ะ ก็คือมันบอกไม่อยากได้สีดำ เขินนะ โอ้สวยมาก เอาไงต่อ ตอนเนี้ย ก็คือต้องห่อของขวัญ อันนี้นะคะ สวยมาก ขอดูกันได้ปะ ตอนนี้คือไม่ห่อแล้ว ไม่เคยสนใจห่อเพื่อนละ ไม่อยากแกะเลย เราไม่ยุ่งนะ เราไม่ยุ่งดีกว่า อันนี้ก็เป็นของที่เราซื้อให้เพื่อน พอ ตอนนี้เกิดเรื่องละ คือ ไม่รู้ว่าจะเอากล่องอะไรใส่ อันนี้มันใบใหญ่ไป มันใส่มาสองอัน เอาจริง ถ้าใส่แบบนี้ไปปุ๊บ มันก็ต้อยเดียว แล้วทำไงดีอะ หาถุง ก็เลยตัดสินใจว่า ใส่ถุงกระดาษ แทนละกัน สติกเกอร์ที่ติดสกอตเทป แบบอย่างนี้ เสร็จแล้ว เป็นแบบนี้ น่าจะแกะได้อยู่นะ สุดท้ายดีกว่า ก็ อยากให้มึงรักตัวเองเยอะๆ ไม่ต้องไปเครียดกับเรื่องที่ผ่านมาแล้วอะไรเงี้ย อยากให้มีความสุขเยอะๆ เคสสุดท้ายจริงๆ สุดท้ายจริงๆว่ะ อันนี้เขียนชื่อมานิดหนึ่งทิป แต่ว่าลายมือ แย่นิดหนึ่ง เพราะว่า ไม่รู้ ฉันจะบอกว่า มึงอาจจะแบบ ทุกคนก็บอกมึงตลอดอยู่แล้วว่า แบบส่วนใหญ่เขาก็จะบอกมึงว่าแบบ เฮ้ย เขาจะคอย support มึงกันอะไรเงี้ย แต่ว่า กูจะทำสิ่งที่มึงอยากทำ แล้วก็กูจะทำไปพร้อมกับมึงนะ เอาไว้ปีหน้าไปดูคอน กูจะพามึงไปดูพี่ตาอูออฟโรด ส่วนมึงก็ต้องพากูไปดู พี่ยินพี่วอด้วย โอเคนะ
อันนี้ก็เลือกของขวัญทำให้แบบเป็นเพ้นเสื้อน่ารักน่ารักเป็นสัญลักษณ์ของเราสองคน เป็นแมวดำแล้วก็แมวส้ม เขินนะเอาดีๆ แล้วก็ ตั้งใจทำมาก เพราะว่าเราเป็นสาววายไง เราดูวอล์กยินงออะไรเงี้ย แล้วเขาก็เพ้นเสื้อให้กัน แล้วก็บ่นกันว่า อยากได้แบบนี้บ้างจัง ไม่เคยมีใครทำให้ ก็เลยแบบอยากทำให้ เราก็เป็นเพื่อนกันมาหลายปีแล้ว แล้วก็เป็นเพื่อนกันไปจนแก่เลยละกัน ก็ไม่รู้จะพูดอะไรเยอะ ก็ ไม้หันมากี่ทีก็จะเจอ ทิปคนสวยคนนี้อยู่ข้างๆตลอดนะ แล้วก็ไปดูคอนเสิร์ตด้วยกัน ทุกทุกที่ที่วางแผนไว้ ว้าจะอ้วก ว่ามันคือ
เอายัง
กูรู้แล้วมันคืออะไร
หนึ่งสองสาม เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ my god
อะไรอ่ะ เสื้ออะไร
ฉันเป็นคนวาดเอง
จริงปะ
ใช่
เฮ้ยนี่มึงวาดเหรอ
ใช่อะดาวกับแมวส้มไง
มึงวาดจริงอ่ะ
ใช่
จริงปะเนี่ย มึงวาดได้ไง มึงวาด มึงวาดเองอ่ะน่ารักมากอ่ะน่ารักอ่ะมึงทำได้ไงวะ
นี่มีเสื้อ
ดูละป้า
มีตัวเดียวบนโลกค่ะทุกคน
อุ้ย